งวดนี้อาจารย์ก็ได้นั่งนิมิตเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ได้ตัวเลขมา แล้วก็เอาเป็นว่าเลขที่อาจารย์จะให้เป็นเลขเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
แล้วก็
นิมิต 14 วันได้ตัวเลขมาเม็ดเดียว
เม็ดเดียว เอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบของลูกศิษย์ลูกหาแล้วกันนะ
ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่า แล้วแต่ความชอบของใครของมัน ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้น
ครับ
หากตัวเลขใดที่จะออกในประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567
ครับ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นเป็นตัวเลข ปรากฏว่าก็อาจารย์ก็ได้นั่งสมาธิไปก็เป็นตัวเลขลอยขึ้นมา
โอ้ ลอยขึ้นเลย
ลอยขึ้นมา แล้วก็เป็นตัวเลขสีแดง
ครับ
ครับผม
เป็นตัวเลขสีแดงที่ลอยขึ้นมา
ครับ
ชัดมาก แล้วก็อาจารย์ก็จับเพ่งไปที่ตัวเลข ตัวเลขนั้นก็ลอยขึ้นมาสักพักหนึ่ง ให้อาจารย์เห็น แล้วทีนี้อาจารย์ก็บอกว่า ตัวเลขนี้ใช่ไหม อยู่หรือยัง ถ้าอยู่ก็ให้ชัดกว่านี้ ตัวเลขนั้นก็ชัดขึ้นกว่าเดิม เป็นตัวเลขสีแดงที่อาจารย์ได้นั่งเห็น ก็เลยบอกว่า อาจารย์ก็เลยกำตัวเลขนี้ไว้ ก็แต่ยังไม่ได้ปล่อยนะ ก็เลขที่อาจารย์ได้นั่งกรรมฐาน
ครับ
แล้วก็ได้เห็นเป็นตัวเลขสีแดงลอยขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าเป็นเลข 05
ครับ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เลขเม็ดเดียวคือเลข 05 ใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลย
ครับ
เป็นเลข 0550
ครับ
เม็ดเดียว 50
ครับ
เม็ดเดียว 50550 ใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เลขที่อาจารย์นั่งกรรมฐานแล้วก็เห็นเป็นตัวเลขสีแดงก็คือเลข 05
ครับ
5005 เป็นเลข 5005 จำไว้ดีๆ นะ เป็นเลข 5005
จับได้ไหมอาจารย์
บนล่าง เพราะว่าขอย้ำว่าเลขที่อาจารย์ได้กรรมฐานนั้น หาความแน่นอนว่าจะอยู่ข้างบน หรือจะอยู่ข้างล่างไม่ได้
ครับ
ให้ลูกศิษย์นั้นไปพิจารณาเอา แล้วในนิมิตจะไม่มีบอกว่า
คนละเรื่อง
ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ครับ
แค่เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมา แต่ท้ายตัวเลขนั้นเป็นเลข 05 ชัดมาก
ครับผม
เลข 05 นี่ลอยขึ้นมาเป็นตัวสีแดง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
ฟันครับเนอะอาจารย์ ฟันครับนะ
งวดนี้อาจารย์ งวดนี้เนาะ
ครับ
อาจารย์เนี่ยจะยังไม่ฟัน
อ๋อ ไม่ฟัน
แต่งวดนี้ไม่ได้ฟัน ไม่ได้ 100% ไม่ได้ 1000% ไม่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
เพราะว่าเอาแบบธรรมชาติ
ครับ
ให้แบบธรรมชาติไปเลย จะไม่มีฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนอะไรจะไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
คืออาจารย์คิดว่าน่า อาจารย์
วันนี้อาจารย์ก็คิดว่ามั่นใจแหละเนาะ
ก็ในใจอาจารย์ก็ให้ 05 เอ้า แต่ขอไม่ฟันไม่ 100% ให้ ไม่ 1000% ไม่ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ เป็นว่าใครชอบก็ตาม
ใครชอบก็ตาม
แต่ว่าวันนี้อาจารย์นั่งนิมิตอยู่ 14 วัน
14 วันแต่อาจารย์ก็ได้ตัวเลขมาเม็ดเดียวก็คือ
นั่งเขา
05 แล้วก็จะถามว่าจะเอาไหม
เลขความฝัน
เลขความฝัน ฝันว่ามีคนมาเขียนตัวเลขให้ ก็ตัวเลขนั้นก็เป็นเลข เขาบอกว่าเป็นเลขล่าง เขาบอกว่าหวยเลขล่างออก 84
ครับ
84
ในความฝัน
ในความฝัน อันนี้ความฝันนะ
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้แม่นยำเหมือนกับเลขนั่ง ถ้าเม็ดเดียว เม็ดเดียว จนถึงวินาทีสุดท้าย เม็ดเดียวจนถึงสุดท้ายเลย ก็คือ 0550
แค่นั้นครับ
แค่นั้น
แค่นั้น
งวดนี้ก็นอนยัน นั่งยัน ยืนยัน
เออ
สุดท้ายแล้ว ก็ยังยืนยันคำเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงจนถึงนาทีสุดท้าย จนถึงเวลาสุดท้าย จนถึงช่วงเวลาสุดท้าย บ่าย 3:40 นาที ช่วงเวลานั้นเลขออกก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
มัน
รัฐบาลไทย
ตัวนี้แหละ
5005 ครับ เม็ดเดียว